หลายๆคนอยากดูรถผมใช่ไหมจัดให้ครับผมมิกไปเอารถมา
โอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงทำอะไรนะ
ลากรถไง
โอ้โห มึงอย่างกับลากควายเข้าหนองเลยเอารถมาให้ดี
โอเคครับ
ติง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 สะบัดสะบัดสะบัดแล้วก็ตา ไม่ได้ต่างยังไงเอารถมาให้ดี
โอเคครับ
ม่วงจริงเลยห่อหมกครับห่อหมก มึงไม่ได้ขายห่อหมกเอารถมาให้ดีเออ
โอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรถอะไรนะ
ช้อปปิ้งอะ
เขาไม่ใช่ช็อปเปอร์ รถมาใช่ไหม
ใช่
ขึ้นรถมับเนี่ยทำไปขึ้นจักรยานเลย ขึ้นรถแล้วมันสูงๆ ขึ้นรถมับหยิบกุญแจ ข้างถนัดมันก็ไม่เอา หยิบข้างถนัดดิหยิบกุญแจขึ้นมามับเอ้ยนี่ไม่ใช่นี่กุญแจบ้านโยนทิ้งไปดีกว่าบวบหยิบกุญแจเฮ้ยนี่ไม่ใช่นะนี่กุญแจห้องกูหยิบโยนทิ้งไปดีกว่ามับเฮ้ยจะกุญแจจะมับเฮ้ยถูกแล้วไปเก็บมาแล้วกุญแจรถหยิบกุญแจขึ้นมามับเสียบคออ้าเว้ยเสียบคอรถ